ของพระชาคนจนนะที่มาอยู่ที่ข้างทำเนียบตรงคลองผดุงกรุงเกษมนะครับซึ่งอันนี้เราก็ผมก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมเมื่อวันศุกร์นะที่ลงไปดูในม็อบก็ ม็อบก็มาแล้ววันนี้ไม่ได้มาเรียกร้องกทมแต่มาเรียกร้องกับรัฐบาลเรื่องที่ดินทำกินนะเราก็ไปเจอก็เป็นพี่น้องมาจากหลายจังหวัดนะมีทั้ง ที่จะเยอะก็จากศรีสะเกษใช่ไหมมีเขื่อนภาษีสลายมีเขื่อนต่างๆแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยก็คือเรื่อง ห้องน้ำสาธารณะซึ่งอาจจะมีตำแหน่งที่ช่วงแรกมันไปอยู่อยู่ใกล้กับที่อยู่อาศัย อาจจะมีกลิ่นก็ก็เรื่องความไม่เพียงพอแล้วที่เราเดินลงไป ก็มีพี่น้องประชาชนร้องขอสองเรื่องก็คือเรื่องของน้ำดื่มกับเรื่องการดูแลเรื่องผู้ป่วย แล้วก็ได้สั่งการให้ ทางสำนักอนามัยทั้งสิ่งแวดล้อมเอาน้ำ ไปเพิ่มนะแล้วก็เอาน้ำดื่มไปเพิ่มนะว่า ประชาชนก็มีจำนวนค่อนข้างหนาแน่นและอากาศร้อนนะก็ได้น้ำดื่มเพิ่มขึ้นทางหัวท้ายของขบวนแล้วก็ให้เอารถสุขาไปเพิ่มจากสี่คันเป็นหกคัน นะจริงๆแล้วเราก็คงช่วยดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็มีหน่วยแพทย์ลงไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็เพื่อไปเพราะที่มีคนที่ป่วยมีโรคไข้หวัดบ้างแล้วก็มี คนผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะนั้นในแง่หนึ่งเราก็พยายามดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดในกรอบที่เราทำได้ส่วนเรื่องข้อเรียกร้องต่างเนี่ยเรื่องข้อเรียกร้องไม่ได้เป็นของกทม แต่นี้เราคงไป แก้ไขตรงข้อเรียกร้องก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ดูแลต่อไปแต่มันในสถานการณ์ก็ ก็คงพยายามให้เราก็อยากให้อยู่ตรงนี้นานนะเพราะจริงแล้วสภาพแวดล้อมไม่ได้เหมาะกับการอยู่อาศัยเป็นจุดริมคลองก็มีข้อจำกัดทางด้านความร้อนอุณหภูมิฝนตกแล้วก็ถ้าที่ดูเนี่ยผู้สูงอายุผมว่าเกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่มามีเด็กนักเรียนที่มาจากโรงเรียนปิดด้วยนะโรงเรียนปิดเทอมแล้วก็มีคนพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่อยู่จริงๆแล้วในใจเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้อยู่นานเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เหมาะไม่ได้เอื้อการอยู่อย่างถูกสุขอนามัย แล้วเราก็พยายามช่วยในกรอบเท่าที่ทำได้นะคือในแง่ของเรื่อง สุขอนามัยเรื่องของการส่งแพทย์ไปตรวจนะครับก็เดี๋ยวผมลงไปตรวจเยี่ยมอยู่เรื่อยๆว่าพี่น้องที่มาเนี่ยต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกการหนึ่งความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเรื่องกับการเตือน กรณีเหตุฉุกเฉินซึ่งสืบเนื่องมาจากกรณีที่พารากอนนะ
ทางกสทชนะคะก็พบว่ากสทชเคยศึกษาเรื่องทางเทคนิคมาแล้ว แล้วก็เปรียบเทียบระบบต่างๆ ที่เคยใช้กันอยู่ในประเทศต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำคณะทำงานร่วมกันเป็นคณะเล็กๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูว่าความสามารถทางเทคนิคระบบ แล้วก็พื้นที่ไหนที่เราจะสามารถทดลองในการเตือนบาง message ขึ้นก่อน แต่ในในการนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วแบบพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่ว่าขอเวลา mark กันไว้ว่าสักประมาณไม่เกินกลางเดือนมกราเนี่ยน่าจะสามารถลองทดลองส่งข้อความในการเตือนในบางเรื่อง ขึ้นขึ้นได้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องของข้อมูลเนี่ยพอเป็น emergency alert เนี่ยหรือเป็นการเตือนฉุกเฉินเนี่ยมันจะต่างจากเตือนล่วงหน้า การเตือนฉุกเฉินคือสถานการณ์เกิดปุ๊บเตือนเลย มีข้อต้องระวังเกี่ยวกับข้อความที่ส่งออก แล้วก็พอเตือนปุ๊บเนี่ยกระบวนการรองรับในพื้นที่ต้องพร้อมมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเอ่อออกแบบปรับปรุงและเตรียมความพร้อมระบบสักเล็กน้อยค่ะ ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ค่ะ
อันนี้ในส่วนของภาพรวมก็คือของกสทชที่เราไปหารืออยู่นะแต่ว่าก็อำนาจไม่อยู่ที่เรานะแต่ที่กสทชเป็นผู้ดูแลเพราะเป็นคนควบคุมเรื่องของบริษัท
คือตรงบริเวณเขตบางขุนเทียนนะคะ จะมีลิงค่อนข้างมีจำนวนมากในระยะช่วงเวลาสักประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาจำนวนลิงเนี่ยก็หลายร้อยตัวทีเดียวจะแยกกันอยู่เป็นพื้นที่ต่างๆ แต่พื้นที่ที่มีปัญหาและรบกวนมากที่สุดเนี่ยจะอยู่บริเวณอนุสาวรีย์คุณกลา ซึ่งก็เป็นอนุสาวรีย์ลิงนะคะจะมีอยู่แบบ สามสี่ร้อย ตัว ในขณะเดียวกันตรงพื้นที่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง ก็จะมีอยู่ประมาณร้อยตัว ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากอันนี้คือลิงเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะคะ โดยพรบเพราะฉะนั้นเนี่ยการการดำเนินการก็ต้องร่วมกับกรมอุทยานด้วยในการดูให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทางกรมอุทยานเคยลงทำหมันมาแล้วรอบหนึ่งนะคะหลายปีก่อนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ทำไป แต่ทีนี้มันก็มีการขยายตัวมากขึ้น แล้วก็แม้ว่าทางเขตจะพยายามจัดพื้นที่มีมีพื้นที่ที่คล้ายๆสวนเนี่ยใกล้ๆอนุสาวรีย์คุณกลาเพื่อให้ลิงเนี่ยอยู่ แต่ว่าตัวพื้นที่มันไม่สมบูรณ์ไม่ได้รับการพัฒนา เพราะฉะนั้นลิงก็ออกมารบกวนประชาชนมากขึ้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยเราก็เลยร่วมกันกับกรมอุทยานกับสำนักอนามัยเรา แล้วก็สัตวแพทย์ของสาธารณสุขรวมทั้ง ชมรมกลุ่มคนรักลิงนะคะ ที่จะลงไปในพื้นที่แล้วก็เริ่มพยายามจะจัดเรื่องพื้นที่ที่จะให้อาหาร เริ่มจัดการเรื่องว่าถ้าสามารถเรามีรั้วที่จะกั้นให้ลิงบางส่วนเนี่ยไม่ออกมารบกวนประชาชนพร้อมทั้งจัดทีมที่จะบริหารจัดการการจราจรที่จะถูกรบกวนจากลิงด้วย แล้วก็จะดำเนินการเชิงรุกให้มากขึ้นต่อไป ก็น่าจะรีบเร่งสามารถทำได้ภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า แล้วก็ภายในหนึ่งเดือนนี้น่าจะต้องเอ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาตรการที่สามารถจัดการได้เป็นระบบระเบียบขึ้นค่ะ
เอ๊ะถ้าคนเอาอาหารไปให้ลิงนี่ให้ได้ไหม
คือจริงๆโทษนะคะคือจริงๆมันมีบริเวณที่เป็นสวนที่เขาจัดไว้นะคะจัดที่ไว้ให้อาหารลิงเลยแต่ทีเนี้ยสองเรื่องด้วยกันก็คือว่าลิงก็ไม่อยู่ในนั้นสักเท่าไหร่แล้วพอออกมาข้างนอกเนี่ยก็ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ที่ให้อาหารอยู่ด้านนอกในริมถนนนะคะก็เลยยังค่อนข้างมีปัญหาอยู่ก็คงต้องต้องขอความร่วมมือนิดนึงอะค่ะถ้าสามารถไปใกล้ในบริเวณที่ทางสำนักงานเขตและพื้นที่จัดไว้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการออกนอกพื้นที่ของลิงมารบกวนประชาชน
ริมถนนใช่ไหมอ่าครับ ให้อ่ะ สัก เออ คือ เราสั่งงานหนึ่งวันก็ได้งานเลยนะก็ดีนะเรื่องไอ้คอนเสิร์ตเนี่ยตอนนั้นก็คิดไวๆว่า เออมีงานคอนเสิร์ตพระราชนิพนธ์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์มีจอซีทีจอ แอล อี ดี ก็จะทำให้งานผมว่าก็ประทับใจขึ้นนะ แต่ก็สั่งก็ทำให้ดีนะ แต่ว่านี่ก็เป็นตัวทดสอบประสิทธิภาพของเรานะเพราะว่าบางที เราไม่สามารถให้ ไอ้อะไรล่วงหน้าได้นานหรอกแต่ว่าดูที่ว่าเออให้หนึ่งวันแล้วทำได้ไหมเงี้ยเออ อย่างนี้ที่เคยพูดกันว่าทำได้เกินความคาดหมาย คือขอขอหนึ่งทำได้สิบนี่แหละคือสิ่งที่อยากได้นะ ก็ผมว่านี่คือตัวอย่างที่ดีต้องขอบคุณน้องๆเขาด้วยนะแล้วก็เดี๋ยว sustainability ของกทมให้สอดคล้องกันเลยนะครับก็ต้องดูในทุกสำนักให้เกี่ยวข้องกัน เพราะว่าทุกสำนักแหละการศึกษาก็เกี่ยวข้องใช่ไหมการศึกษาจะเกี่ยวข้องยั่งยืนนะ อันนี้ก็อาจจะให้ มี ซี เอส โอ เนี่ยเป็นคนร้อยเรื่องในแต่ละสำนักให้มันเป็น sustainability นะ ก็เดี๋ยวคงทำแล้วก็คงทำให้เป็นรูปธรรมครับ ครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเดือนสามสามสองเดือนกว่านี้จะไปอีกแล้วก็แต่ว่าก็คงไม่ได้ทำเป็น short term นะคงมองใน long term ด้วยไปอย่างเมื่อวานเราทำเรื่องหนังกลางแปลงก็ดีแต่ว่าสิ่งที่ทำต่อเนื่องคือเรื่อง
นี่ครับ แล้วก็เรื่องคนทาเนี่ย
ครับ
เราแบ่งโซนเป็นทันครับครับ ตอนแรก ที โอ เอ จะใช้เวลาผสมสีนานแต่ว่าคุย
นั่นก็เลยฝากบอกบุญมาเป็นวัดเทพมหาธาตุก็บ่ายสองถึงบ่ายพระทั้งกทม ที่กทมสอง สมเด็จธงชัยคงจะพูดเรื่องบุญเยอะงานบุญเยอะ ครับโอเคครับแล้วก็เชิญทางฝ่ายเลขาเลยครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกราชการกรุงเทพมหานคร ขออนุญาตทำหน้าที่เลขานุการที่ประชุมนะคะ ซึ่งค่ะ วันนี้เป็นการประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครจริยธรรมของข้าราชการการเมืองของกรุงเทพมหานคร ระเบียบวาระที่สี่เรื่องรายงานการประชุม สำนักงานเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ส่งรายงานการประชุมแจ้งเวียนหนังสือเมื่อวันที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกหก ให้คณะผู้บริหาร
รอนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ขอแจ้งมาฝ่ายเลขาได้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ระเบียบวาระที่สามเรื่องเพื่อพิจารณา เรื่องการจัดทำมกศิวโรจน์จะนำเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมขอเรียนเชิญ
การเมือง ยี่สิบสอง ท่านเนี่ยแต่งตั้งไว้ด้วยนะครับ ณ ตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าประมวลที่ร่างขึ้นมาเนี่ยครอบคลุม สิบเก้า บวก สาม แล้วก็